สวัสดีครับ สวัสดีตอนเกือบจะ2 ทุ่มครับ เรือลำนี้ลำที่สองนะฮะ ออกจาก ต่อจากไอ อะไรนะครับ <laughs> Norwegian Sun Norwegian Sun ออกเมื่อวาน ตอนเย็นๆนะครับ อันนี้เป็น Norwegian Sky ครับ กำลังถอยออกจากท่าเทียบเรือแหลมฉบังครับ นี้ ลำนี้จอดอยู่ 2 วันนะครับ เพราะว่าวันก่อนที่ลงให้เพื่อนๆได้ชมเป็นเข้ามาพร้อมกันนะฮะ ตอนนี้กำลังถอยออกไปแล้วครับ กำลังทำการถอยนะครับลำนี้ไม่ได้ กลับลำเอาหัวออกนะฮะ ในส่วนของตัวเรือสำราญก็มีระบบ นำจอด เทียบแล้วก็ถอยออกด้วยตัวของเรือเองเลยนะครับ เพราะว่า หัวเรือและก็ท้ายเรือมีทั้งตัว bow thruster นะครับ ตัวขับน้ำหัวเรือแล้วก็ท้ายเรือ สามารถที่จะ หมุนเรือได้แบบอิสระเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้า high season ครับ จะมีเรือสำราญเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกัน เอาไว้พบกันใหม่ครับ จะมีลำไหนเข้ามาต่อ สำหรับลำนี้เป็น Norwegian Sky ครับ สวยครับสวยสำหรับลำนี้ ใครมีโอกาสก็ แชร์ประสบการณ์ได้นะครับ เกี่ยวกับเรือสำราญ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ